เสร็จแล้วครับจุฬาเมตรห้าสิบ มาเลยเก็บขอบผ้าก่อน อ่า เทศพันหมดเลยจังจะเก็บขอบผ้าออก เมตรห้าสิบ ขี่ฟ้าครับสารคำ ผลลิ้นลิ้น ทดสอบผ่านกันจังจะเก็บขอบผ้า เมตรห้าสิบอก เมตรสี่สิบปีกเมตรห้าสิบขากบเก้าสิบ ครับประมาณนี้ครับ เฮ็ดเข้ากันครับมัน